ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปากพนัง ภายใต้การอำนวยการของท่านนายอำเภอกิติพงษ์รองเดชนะคะ ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการติดตามและสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่กลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าบ้านหนองพุกทรงนะคะ หมู่ที่แปดตำบลเกาะทวดนะคะ วันนี้เราดำเนินการ มาจัดทำสัญญาของกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าที่ขอรับการสนับสนุนงบประมาณเงินทุนหมุนเวียนนะคะ กลุ่มนี้เราขอกู้ไป หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะคะ ซึ่งวันนี้ได้ดำเนินการจัดทำสัญญาและก็ได้ชี้แจง แนวทางขั้นตอนการชำระเงินคืนนะคะ ชำระงวดละเท่าไหร่อะคะ
ห้าพันห้า
ห้าพันห้าร้อย นะคะ คืออ่าจริงๆอ่าตามงวดก็คือ ห้าพันสี่ร้อยสิบหก บาทนะคะ แต่กลุ่มก็ตกลงพร้อมใจกันว่าจะชำระงวดละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ วันนี้ก็ได้เซ็นสัญญาครบถ้วนถูกต้องนะคะ และก็โดยวันนี้ก็มีท่านหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเทศบาลตำบลเกาะทวดนะคะ มานั่งเป็นพยาน ในการดำเนินการจัดทำสัญญาวันนี้นะคะ ก็สมาชิกกลุ่มรับทราบ จำนวนเงินวงเงินชำระทุกคนนะคะ ทั้งสามคนนะคะ ก็ ขอคำมั่นสัญญานะคะว่าเราจะชำระคืนตามงวดตามเวลาที่ได้ตกลงกันไว้นะคะ ตกลงนะคะ ตกลงนะคะ ค่ะกลุ่มก็ได้คำมั่นได้ก็ท่านประธานก็คอยกำกับติดตามดูแลกลุ่มนี้ ในฐานะที่เป็นหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนนะคะ และก็มีน้องพนากรประจำตำบลนะคะ น้องสารพีจันทร์ศรีนวลค่ะ ได้มาอำนวยความสะดวกและก็จะร่วมกันติดตามดูแลสนับสนุนการทำงานของกลุ่มนี้ต่อไปนะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณกองทุนบทบาทสตรีงานรายการขอขอบคุณพิเศษก็คือพัฒนาการจังหวัดที่ได้ลงมาดูแลงานด้วยตนเองในการอนุมัติของกองทุนนี้ให้ค่ะ ก็ขอขอบเลยก็ขอขอบคุณทุกท่านไม่ว่าเป็นชาวบ้านอำเภอปากพนังว่าที่ซ่าการย้ายนะคะ การ ขอขอบคุณค่ะ